อันนี้ก็เป็นวันที่สอง ของเดือนมิถุนามีนาเนี่ย มีนาใช่ไหม เป็นมีนาแต่วันนี้เป็นวันที่หนึ่ง แล้วการสอนเป็นวันที่สอง มาเที่ยวนี้ก็ขอพูดเรื่องง่ายๆ เพื่อเป็นการวิธีปฏิบัติแบบง่ายๆการปฏิบัติแบบง่ายก็ถือตัวอย่างบุคคลที่ทำมาแล้ว อย่างเมื่อคืนนี้ ได้พูดถึงพุทธานุสติ ว่าถ้าเราไม่สามารถจะเข้าถึงไตรสรณคมได้ครบ คือเรามีความเคารพพระพุทธเจ้าจริง เคารพพระธรรมจริง เคารพพระอริยสงฆ์จริง แต่ศีลห้าไม่ครบ อย่างนี้ถือว่ายังไม่ถึงยังรับ เคารพพระไตรสรณคมยังไม่จริงจัง ยังไม่ครบถ้วน แต่ก็มีความจำเป็นบางคนบางอาชีพ บางอาชีพจะต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่างทำไร่ทำสวนเป็นต้น ต้องใช้ยาฉีดฆ่าแมลงอันนี้เป็นโทษปาณาติบาต ฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นพุทธบริษัท เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็ไม่ยอมลงนรก อันดับแรกจิตจับพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ไปก่อน ก็นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน การนึกถึงพระพุทธเจ้าที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทปฏิบัติ เพื่อความมั่นคงของจิตที่จิตเป็นสมาธิ ก็ใช้คำภาวนาว่าพุทโธ แล้วก็อย่าภาวนาเฉยๆนะ จิตใจยอมรับนับถือด้วยความเคารพด้วย หัดฝึกอารมณ์ให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธ วาระหนึ่งจะมากหรือน้อยก็ตามเอาแค่จิตเป็นสุข พอจิตเริ่มฟุ้งซ่านเราก็เลิก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่มีความสำคัญ ก็คือเวลาก่อนหลับ ตอนนี้อย่าลืม มันจะเหนื่อยแสนเหนื่อยมาจากไหนก็ตามก่อนหลับเราจะลืมไม่ได้ เมื่อที่สะถึงหมอน ใจก็จับที่ลมหายใจเขาออก เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธหายใจออกนึกว่าโธ อย่างนี้ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องใช้เวลานาน ถ้าเรานึกว่าพุทธหายใจเข้าโธหายใจออกหลับเลยก็ยังดีใหญ่ คือทำไม่ถึงหลับ คำว่าทำไม่ถึงหลับก็หมายความว่าถ้าจิตสงบยังไม่ถึงฌานสมาบัติ จิตจะไม่ยอมหลับ ถ้าจิตสงบถึงฌานสมาบัติจิตจิตจะหลับทันที ขณะที่หลับอยู่กี่ชั่วโมง ท่านถือว่าทรงฌานนั้นอยู่ตลอดเวลาที่หลับ ทีนี้เมื่อตื่นใหม่ๆยังไม่ต้องลุกไปไหนถ้ายังไม่สะบดอุจจาระปัสสาวะ ยังไม่ต้องตั้งท่าไม่ต้องลุกขึ้นมานั่งก็ได้ไม่จำเป็นจิตจะเคลื่อน นอนแบบนั้น ให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธ ถ้าทำอย่างนี้เป็นปกติ จนกระทั่งเกิดอาการชิน ต่อไปวันไหนไม่ได้ทำวันนั้นมีความรำคาญจำเป็นต้องทำอย่างนี้ท่านถือว่าเป็นผู้ทรงฌานในพุทธานุสติกรรมฐาน เวลาจะตายบาปต่างๆจะไม่สามารถจะเข้ามาควบคุมจิตได้ จะมีแต่บุญอย่างเดียวเข้ามาอยู่กับจิต เมื่อบุญเข้ามาอยู่กับจิตบาปก็เข้าไม่ได้ บุญต่างๆที่เราทำ อาจจะยังไม่ปรากฏภาพ แต่ภาพที่ปรากฏจริงๆก็คือพระพุทธเจ้า เราจะเห็นพระพุทธเจ้าก่อนตาย ถ้าเราเห็นพระเจ้าก่อนตายถ้าจิตทรงตัวอย่างนั้น ตามบาลีท่านบอกว่าไม่ได้เกิดบนสวรรค์เป็นพรหม ถ้าถึงเวลาจิตรำคาญไม่ทำไม่ได้เนี่ย จะต้องทำเล็กมากก็ได้น้อยก็ได้ต้องทำหน่อย อย่างนี้ถ้าบอกจิตทรงฌานตายเป็นพรหม ที่ถ้าบังเอิญ ขณะที่เราภาวนาว่าพุทโธ เวลานั้นจิตก็พร้อมใจกันในเวลาอื่นก็ตาม จิตมันคิดอยู่ว่าการเกิดเป็นมนุษย์เต็มไปด้วยความทุกข์ การเกิดเป็นเทวดาเป็นพรหมก็มีความสุขชั่วคราว เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเป็นทุกข์ใหม่เราไม่ต้องการเราต้องการนิพพาน ถ้าจิตมีความต้องการพระนิพพานเป็นอารมณ์ ขณะที่จิตใกล้จะตาย เวลานั้นทุกขเวทนาจะดับ ทุกขเวทนาต่างๆที่ครอบคลุมเราอยู่ที่ป่วยมากๆมันจะมันจะหมดไป จิตใจจะมีความชุ่มชื่นเฉพาะตัวพระพุทธเจ้าที่เราเห็น ถ้าเวลานั้นที่จิตเราชินนิพพานเราก็ต้องการนิพพาน ถ้าเวลานั้นอารมณ์ต้องการนิพพานในอย่างเดียวก็จับดับจิตเวลานั้นเราก็ไปนิพพาน ลงความว่าการปฏิบัติ เอาแบบง่ายๆดีกว่านะ เวลานี้ฉันก็แก่บ้างแล้ว อายุก็น้อยลงไปแล้ว วันเวลาก็เหลือไม่มาก การจะแนะนำกันก็ขอแนะนำเอาสิ่งที่ง่ายที่สุด ตัวอย่างที่เราจะเพิ่งเห็นง่ายๆอย่างท่านมัจจกุณฑลีเทพบุตร ท่านมัจจกุณฑลีเทพบุตรเป็นมิจฉาทิฏฐิคือว่าเป็นพราหมณ์ ไม่ไหว้พระพุทธเจ้า ไม่ใส่บาตรไม่เคยฟังเทศน์ แต่เวลาใกล้จะตายจริงๆจิตใจของท่านนึกถึงพระพุทธเจ้าขอมาช่วยหายโรคภัยไข้เจ็บ เวลาก็ตายเวลานั้นแล้วเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ต่อมาในฐานะที่เป็นเทวดา ได้ฟังนางฟ้าได้ฟังพระเจ้าเทศน์กันเดียวก็เป็นพระโสดาบัน ไม่แค่เขานึกไปเดียวเดียว สำหรับเรานึกเป็นเดือนเป็นปี อานิสงส์ย่อมดีกว่านั้น อย่างคนที่ทำบาป ก็ดูตัวอย่าง ท่าน นึกไม่ออกแล้ว พระสุปฏิทิสาเทพบุตร คนนี้เลวที่สุดในเรื่องการทำบาป ขึ้นชื่อว่าบาปทุกอย่างที่เว้นไม่เคยมี แม้แต่การทำบุญสุนทานก็ไม่ทำคนอื่นเขาทำบุญก็มีกระทำการขัดขวาง เขาทำบุญเห็นแล้วแกล้งทำไปไม่เห็น ได้ยินแล้วแกล้งทำไปไม่ยินแกล้งส่งเสียงกลบธรรม เป็นนั้นว่าศีลห้าขาดครบ กำหนดสิบขาดครบ ธรรมะที่เป็นโทษขาดครบถ้วน ไม่มีอะไรเหลือ แต่เวลาก่อนจะตายจริงๆมองเห็นภรรยาและธิดาสะ ท่าท่าท่าหญิงชาย ก็มีความรู้สึกว่าทุกคนเขามีความห่วงใยในเรา จะไม่มีใครสามารถจะแบ่งเบาภาระไปได้ เรานึกเห็นมีองค์เดียวคือพระพระสมณโคดม เพิ่งจะรู้สึกตัวมาตาย รู้จักมาหลายสิบปี ไม่ไม่เคยไม่ได้ยกมือไหว้ ก็นึกถึงพระพุทธเจ้าขอมาช่วยหายจากโรคภัยไข้เจ็บ ในโรคมันก็ไม่หายตายเวลานั้น ก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก เป็นเทวดามีวิมานทองคำเป็นที่อยู่เป็นนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวาร แต่ก็เป็นเทวดาที่เต็มด้วยความประมาท ต่อมาสายอากาศจารีเทพบุตรแนะนำ ว่าอีกเจ็ดวันท่านจะตายแล้ว ถ้าตายแล้วท่านจะไปไหนนึกเอาเอง ในฐานะที่มีอารมณ์เป็นทิพย์ ก็ตรวจดูว่าถ้าเราตายจากความเป็นเทวดาจะไปไหน ก็ทราบว่าอาศัยบาปเก่าๆที่ทำไว้ทั้งหมด มันเป็นบาปทุกขั้นทุกตอนเต็มขั้นหนักมาก ต้องไปเกิดในอเวจีมหานรก เมื่อผ่านนรกบริวารที่สี่ขุม เรื่อยมาถึงนรกขุมที่หนึ่ง รวมนรกนรกสิบขุมตกหมด มาเป็นเปรตห้าร้อยชาติ ขอโทษมาเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตว์ดิฉัน เป็นสัตว์ดิฉันห้าร้อยชาติเป็นแร้งห้าร้อยชาติเป็นกาห้าร้อยชาติ เป็นคนหูหนวกห้าร้อยชาติเป็นคนตาบอดห้าร้อยชาติเป็นคนบ้าห้าร้อยชาติเป็นคนง่อยห้าร้อยชาติ จึงจะมาเป็นคนปกติ เมื่อทราบในความเป็นทิพย์ก็ตกใจขอให้อาจารย์จารีที่ช่วย ท่านอาจารย์จารีก็พาไปหาพระอินทร์ พระอินทร์ก็บอกว่าช่วยไม่ได้มีพระเจ้าองค์เดียวที่ช่วยได้ ก็พาไปหาพระพุทธเจ้า พระเจ้าทรงทราบจึงเว้นจากการเทศอภิธรรม เทศอุณหิตวิชัยสูตรพอจบเธอก็เป็นพระโสดาบัน ก็แปลว่าบาปทั้งหมดไม่สามารถลงโทษได้ พระโสดาบันนี่ลงนรกไม่ได้ ถ้าลงนรกไฟดับ เวลานี้ก็ยังเป็นเทวดาพระโสดาบันอยู่ ชั้นดาวดึงส์ ก็เป็นว่ามีทางทางเดียวเดินเดินทางเข้าใกล้เข้าหานิพพาน ฉะนั้นญาติโยมพุทธบริษัทบางท่านที่ไม่สามารถจะรักษาศีลห้าได้ครบถ้วน ก็จับอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยพุทธานุสติกรรมฐาน อย่าทิ้งพระพุทธเจ้า และประการที่สองทุกท่านถวายสังฆทาน สังฆทานนี่มีสงมากกว่าถวายทานกับพระอรหันต์ ถวายทานกับพระอรหันต์ร้อยครั้งมีผลไม่เท่าถวายทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้าหนึ่งครั้ง ถวายทานพระปัจเจกพุทธเจ้าร้อยครั้งมีผลไม่เท่าถวายทานกับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่งครั้ง ถวายทานในสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าร้อยครั้งมีผลไม่เท่าถวายสังฆทานหนึ่งครั้ง ให้ทุกท่านจับอารมณ์พระสังฆทานเข้าไว้ ว่าภาพสังฆทานที่เราเคยทำมีภาพแบบไหนมีอะไรบ้าง ว่าเราเคยถวายสังฆทานแล้วในชีวิตนี้ จับอารมณ์ให้ทรงตัว ในการจับอารมณ์สังฆทานเมโสมากกว่าถวายทานพระอรหันต์ทำไมอย่างเรื่องนี้มาพูด เพราะว่าพระท่านติสสะ ท่านติสสะชาติก่อน ท่านเป็นคนฆ่านก สำหรับขาย นกบางตัวบางส่วนที่เหลือในวันพรุ่งนี้ ถ้าจะย่างไว้ก็ราคาถูก ถ้าจะปล่อยไว้เดี๋ยวก็จะบินหนี หักขาซะบ้างหักปีกซะบ้าง ทำอย่างนี้เป็นประจำวันไม่เคยทำบุญ แต่วันหนึ่งบังเอิญมีพระอรหันต์ท่านไปบิณฑบาต แกก็ไม่รู้ว่าพระอรหันต์พระอรหันต์ก็ไม่ประกาศตัว ท่านไปบิณฑบาตที่นั่น ท่านติสสะก็มีความรู้สึกว่า เราทำแต่บาปมาทุกวัน บุญไม่เคยทำวันนี้พระมาโปรดถึงบ้าน เราใส่บาตรเถอะ ก็เรียกปัญญามาให้นำนก ที่ยังไปเป็นนกสดๆมาฆ่าแล้วก็แกงแกงอย่างดีที่สุด เท่าที่ทำได้ แล้วก็ใส่บาตรพระอรหันต์ไป ในชีวิตของท่านได้ทำบุญครั้งเดียวในชีวิต แต่ว่าเป็นการทำบุญกับพระอรหันต์ไม่มีสงมาก แต่ก็ยังน้อยกว่าสังฆทานมาก เราเกิดมาชาติหลัง มาพบพระพุทธเจ้าก็ขอบวช เมื่อบวชแล้วไอ้กรรมเก่ามันก็มาสนอง อันดับแรกก็เกิดตุ่มเล็กๆตามตัวทั่วตัวตั้งแต่หัวถึงเท้า ไม่ไม่ช้าไม่นานตุ่มมันก็ใหญ่ขึ้นถึงบทเท่าผลส้ม พอตุ่มแตกก็เป็นน้ำเหลือง ลุกไปไหนไม่ไหว พระที่ปฏิบัติอยู่ก็ทิ้งแล้วเบื่อทำมันสู้สู้ไม่ได้ ต่อมาตอนเช้าตอนกลางตอนกลางคืนหัวค่ำ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรวจวินิจฉัยของสัตว์ ก็พบว่าวันพรุ่งนี้ติสสะจะตาย แต่การตายของติสสะต้องตายเพราะนิพพาน ไม่ใช่ตายเฉยๆเพราะบุญเก่าบุญบารมีเก่ามี ที่เคยถวายทานแก่พระอรหันต์ครั้งเดียวในชีวิต ฉะนั้นตอนเช้าพระเจ้ามาฉันเสร็จ ก็ออกจากวิหาร ทำทีเหมือนว่าเดินไปเยี่ยมพระ เดินเลี้ยวทางโน้นบ้างเลี้ยวทางนี้บ้างแวะทางโน้นบ้างแวะทางนี้บ้าง แต่ในที่สุดก็ตรงไปห้องของพระติสสะ เมื่อไปถึงห้องพระติสสะเห็นน้ำเหลืองกลางกลางผ้า น้ำเหลืองมันไหลมาติดผ้าจนแห้งตัวก็เต็มไปด้วยน้ำเหลือง พระเจ้าก็ทรงเปลื้องผ้าพระติสสะออก ตั้งใจจะต้มแต่น้ำร้อนพอดีพระมาช่วย พระเจ้าจึงทรงเอาผ้าผ้าชุบน้ำอุ่นๆไปเช็ดตัวพระติสสะ หายจากกังจากน้ำเหลือง เมื่อร่างกายหายจากกังจากน้ำเหลืองแล้วก็ปรากฏพระติสสะก็มีความสุขขึ้นมา ถ้ามีปีติที่อาศัยพระเจ้าช่วย พระเจ้าทรงตรัสว่าติสสะอจิรังวัตยังกายโย ร่างกายของเธอนี้ในไม่ช้าวิญญาณก็จะไปปราดแล้วหมายความจะหมดวิญญาณแล้วไม่ช้าก็จะตาย เมื่อร่างเมื่อจิตใจตายไปแล้วออกไปแล้วร่างกายก็ต้องทอดทิ้งเหมือนกับท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์ ท่านเทศเพียงแค่นี้นะ ว่าร่างกายนี้ในไม่ช้าก็จะมีวิญญาณไปปราดแล้วหมายความไม่มีวิญญาณอยู่ ในเมื่อร่างกายไม่มีวิญญาณก็เป็นของที่ต้องเขาต้องทอดทิ้งไม่มีใครต้องการ เหมือนกับท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์ ถ้าติดปัจจะฟังเพียงเท่านี้ได้อรหันต์พร้อมไปสมิทายาน และเวลานั้นก็นิพพานทันที ต่อมาพระถามพระเจ้าว่าพระติสสะไปไหนพระเจ้าบอกไปนิพพาน ท่านถามว่าพระถามว่าพระติสสะไปนิพพานพระเมื่อไร ท่านบอกเมื่อฟังเทศจบ นี่ก็เป็นว่าการถวายทานนั้นถวายทานกับพระอรหันต์มีบุญน้อยกว่าสังฆทานมาก แต่อาสนิสงส์ถวายทานพระอรหันต์พระอรหันต์มาจากไหนมาจากพระพุทธเจ้า และฟังคำสอนพระเจ้าเราปฏิบัติตาม ฉะนั้นการสังสงเคราะห์พระอรหันต์ยังชื่อว่าเป็นการสงเคราะห์พระไตรสรณคม ทั้งพระพุทธเจ้าทั้งพระธรรมทั้งพระสงฆ์ เพราะหนึ่งพระอรหันต์มาจากพระพุทธเจ้าถ้าไม่มีไม่มีพระเจ้าก็บวชไม่ได้ ประการที่สองพระอรหันต์ต้องทรงธรรม ถ้าไม่ทรงธรรมก็เป็นพระอรหันต์ไม่ได้ ประการที่สามตัวท่านเองเป็นพระสงฆ์ ในการถวายสังฆทานก็ถวายทานกับพระอรหันต์ก็ชื่อว่าถวายทานทั้งสามอย่าง พระพุทธเจ้าด้วยพระธรรมด้วยพระสงฆ์ด้วย ให้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทถ้าจับพุทโธ ก็จงอย่าลืมจับทานบารมีที่ท่านให้คือสังฆทาน จุดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่พาท่านไปนิพพานได้โดยง่ายเหมือนกัน ถ้าจงอย่าลืมคิดตามความเป็นจริงตามอริยสัจ ว่าการเกิดมันเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ ถ้าเราจะเกิดอย่างนี้อีกกี่ชาติจะมีทุกข์อย่างนี้ ถ้าเลยหนจะกลับไปหาศีลก็จะหดไปทำไม จะถือว่าเรามีศีลไม่ครบถ้วนเราไม่สามารถจะไปนิพพานได้ ถ้าเราดูตัวอย่างที่ผ่านมาแล้วเขาก็มีศีลไม่ครบถ้วน แต่เขาจับแน่นจุดใดจุดหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งพุทธานุสติ อย่างท่านจิตสะจับแน่นในสังฆานุสติ แต่ต้องสังฆทานแล้วทานด้วย ให้จับเกาะให้แน่นจริงๆ เมื่อเวลาใกล้จะตายจิตอย่าลืมนิพพาน ต้องนึกไว้ทุกวันนะนิพพานนึกให้เป็นไอจะเป็นอารมณ์บัญชินในจิตตัว นึกว่าถ้าตายจากโลกนี้มาใดขอไปนิพพานเมื่อนั้น ให้จิตมันเป็นฌานที่เรียกว่าอุปสมานุสติกรรมฐาน อย่างนี้ทุกคนจะไม่พลาดนิพพาน ในการเกาะติดในบรรดาท่านพุทธบริษัทบางท่านเกาะติดนิดเดียวแต่พวกเราเกาะติดนาน อย่างพระยศเมื่อตอนนี้เรามาคุยกันเรื่องพระเจ้าวัดใหม่ๆ พระยศท่านฟังเทศน์จากพระเจ้าไปแค่นิดเดียว ก็ได้บรรลุพระโสดาบัน พอตอนเช้าตรู่พ่อไปตาม ไปถามหาพระพุทธเจ้าที่พระเจ้า พระเจ้าบอกว่าจะต้องการพบลูกเพื่ออะไรฟังเทศน์ดีกว่า พระพุทธเจ้าก็เทศน์กันเดียวกัน พ่อเป็นพระโสดาบันพระยศเป็นพระอรหันต์ ทั้งนี้ก็อาศัยบุญเก่าของพระยศ ที่มีสภาพจิตเกาะติดเพียงแค่ชั่วครู่ ไม่นานมาพวกเรา เพราะว่าในชาติก่อนพระยศกับพวกห้าสิบห้าคน เป็นสัปเหร่อสาธารณะ นี่หมายความว่าศพที่ศพผู้ใดเขามีความยากจนเข็ญใจ ไม่มีเงินจ้างสัปเหร่อ คณะนี้ก็จัดการเผาให้เสร็จ จัดการให้เรียบร้อย ต่อมาวันหนึ่งกำลังกินข้าวเย็นอยู่ ก็มีคนมาบอกว่ามีภาพของสตรีกำลัง ท้องแก่ตั้งครรภ์ตั้งตั้งครรภ์ด้วย ขึ้นอืดลอยมาที่ชายฝั่ง คณะสัปเหร่อชุดนี้ก็ไปจัดการเผาศพ เอาขึ้นเชิงตะกอน เอาฟืนไฟใส่ก็ทำทำมาเกือบทุกวันก็ทราบว่าศพอย่างนี้ ฟืนขนาดไหนมันจะไหม้หมด ก็เอาฟืนฟืนใส่เสร็จใส่ไฟเสร็จกลับมาบ้าน ต่อมามีคนก็เดินผ่านผ่านทางมา เขาเห็นว่าไฟดับแล้วแต่ศพไม่ไหม้ ทั้งนี้เพราะคนตายลอยน้ำมา ตัวอิ่มไปด้วยน้ำ ไม่เหมือนคนตายธรรมดามันก็ไม่ไหม้น้ำมันมาก ก็มาบอกสัปเหร่อสาธารณะท่านประโยชน์ก็ไป ไปถึงก็ไม่ทราบมีความเข้าใจว่าเพราะอาศัยมีร่างกายมีน้ำมาก ไฟจึงไหม้ไม่หมด จึงเสี้ยมไม้แหลมเข้าแล้วก็แทงตามตัว ให้น้ำไหลจากร่างกาย ให้น้ำที่มันไหลออกมามันไม่ไหลแต่น้ำมันน้ำเลือดน้ำเหลืองไหลมาด้วย ท่านพิจารณาเห็นว่าร่างกายของคนสกปรกขนาดนี้จะหรือ ก็เกิดความเบื่อหน่ายร่างกายของคน แล้วก็จัดการเผาศพแล้วไปบอกเพื่อนอีกห้าสิบห้าคนให้มาดูเหมือนกัน ต่างคนต่างก็สลดจิตคิดว่าร่างกายของคนจะเป็นผู้หญิงก็ตามผู้ชายก็ตามมีสภาพสกปรกอย่างนี้เหมือนกันทุกคน ก็เกิดนิพพิทายานความเบื่อหน่ายในร่างกาย แต่เบื่อไม่นานนะ เบื่อไม่ครบวันก็เลิกเบื่อ มันว่าว่าถึงไม่อารมณ์จะติดแค่นิดเดียวเป็นแค่นี้ชาติหลังมา ในเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นพระยศก็มาเกิดเป็นลูกมหาเศรษฐี ในวันที่บารมีเก่าที่เข้ามาถึง วันนั้นตื่นมาตอนดึก เห็นคนในบ้านเป็นศพไปหมด สังเกตคนทุกคนในบ้านวันก่อนๆเห็นว่าสวยงดงาม วันนั้นเห็นศพไปหมดพระบุญเก่าเข้ามาถึงก็ออกจากบ้าน เปล่งวาจาว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ พอดีเวลานั้นเป็นเวลาใกล้เช้าตรู่ พระเจ้าทรงจงกรมดักอยู่พระเจ้าทรงทราบ เมื่อเข้าไปใกล้ท่านบอกว่ายศ ที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องเธอจะมาที่นี่เราจะเทศให้ฟัง ท่านเข้าไปถอดหมวกถอดรองเท้าพระเจ้าก็เทศ เทศเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องสวรรค์เป็นต้นและอานิสงส์การบวช และโทษของกาม ถ้าฟังเทศจบท่านเป็นพระโสดาบัน เห็นไหมเขาติดนิดเดียว แต่พวกเราได้ติดเป็นปีเป็นเดือน ดังนั้นการหวังนิพพานเป็นของได้ง่าย บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลายังไม่หมดนะ ตอนนี้ไปก็ขอพูดอีกนิดหนึ่งวันนี้พอมีแรง กินข้าวได้หน่อยนึง พอมีแรงคนที่มีความประมาทในชีวิต อย่างท่าน อ่าใครวะ พุทเตอร์ ชายชีวกุมารภัจจะนึกชื่อไม่ออกละ คือถ้าอาชีวกุมารภัจเนี่ยจริงๆท่านเป็นคนที่มีความประมาท ฟังเทศจากพระเจ้าจบเดียวเป็นพระโสดาบัน ถ้าต่อมาความประมาทก็เกิดขึ้น ท่านเป็นหมอที่เก่งที่สุดแต่ท่านก็ลืมความเป็นจริงท่านคิดว่าท่านจะตายก่อนพระพุทธเจ้า ต่อมาเมื่อพระเจ้านิพพานเสียก่อน ก็เสียใจมาก คิดว่าเราเป็นคนประมาท มีความทรงตัวแค่พระโสดาบัน เราคิดว่าเราจะตายก่อนพระพุทธเจ้าอาศัยพระเจ้าไปที่พึ่งเพื่อไปนิพพาน ท่านี้พระเจ้านิพพานเสียก่อนเราก็เป็นคนไม่มีอะไรแล้ว คิดตัดสินใจว่าเราเป็นคนไม่มีอะไรแล้วร่างกายก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ทรัพย์สมบัติไม่มีความหมาย บทปัญญาไม่มีความหมายร่างกายไม่มีความหมายเราไม่ต้องการมาอีก เมื่อเผาพระพุทธเจ้าเสร็จก็ไปเข้าบ้านเข้าป่า ไปอยู่ในถ้ำ นี่ไปอยู่ในถ้ำที่ไม่ลึกนักก็มีคนตามไปขอยา ท่านรำคาญเลยเข้าถ้ำลึกมากกับฝันลึกก็เต็มที่หมายความคนไปไม่ถึง ตั้งใจนอนตรงนี้ คิดว่าเราเป็นคนไม่มีอะไรร่างกายไม่มีความหมาย ร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตายก็ช่างมัน ในเมื่อพระเจ้านิพพานแล้วเราก็ไม่ควรอยู่ คืออารมณ์อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นอารมณ์ของพระอรหันต์ ที่มีความรู้สึกว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา อันนี้เป็นอารมณ์พระอรหันต์ แต่ท่านก็ไม่เข้าใจ ท่านก็นอนตะแคงฝาหันหน้าเข้าหาฝาฝาถ้ำ เวลานั้นปรากฏมีแสงไฟคล้ายๆแสงฟ้าแลบ และเสียงมันฟ้าผ่า แล้วก็มีเสียงก้องว่า กุมารภัทรเธอเป็นสาวกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหม ท่านก็ตอบว่าใช่ เสียงนั้นก็หายไป ให้ก็คิดตัดสินใจพระนี้ว่าเราจะตายตรงนี้ เราไม่ต้องการร่างกายนี้ต่อไปอีก เราเป็นคนไม่มีบ้านเราเป็นคนไม่มีสมบัติ แม้แต่ร่างกายเราก็ไม่ต้องการมาอีก พอคิดอย่างนี้เสร็จก็มีเสียงมันฟ้าผ่ามีเสียงฟ้าแลบเหมือนกัน เสียงสังขารตามเทวโดโกมารภัทร เธอเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหมต้องตอบว่าใช่เพียงแค่สามครั้ง พอครั้งที่สามท่านบอกท่านเลยหลับเลย คำว่าหลับก็หมายถึงว่าเป็นพระอรหันต์ไปนิพพาน หากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่ยังทำตนไม่ถึงพระโสดาบันก็ดี ไม่ถึงพระอรหันต์ก็ดี ในตอนต้นท่านยังมีความประมาทอยู่บ้าง เพราะว่าตอนท้ายไม่ประมาทอย่างท่านโกมารภัจ ให้มีความรู้สึกว่าครูบาอาจารย์ของเราก็ตายไปแล้วพระพุทธเจ้าก็ตายไปแล้ว และเราจะมีอยู่แค่ไหนชีวิตของเราก็ต้องตายเช่นเดียวกัน ถ้ายังยังหลงร่างกายอยู่อย่างนี้อีกก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ทั้งที่ดีเราไม่ควรสนใจในร่างกาย แต่ว่าไม่ต้องเข้าป่าอย่างท่านกุมารภัจ เป็นแต่เพียงคิดว่าวันหนึ่ง เราจะมีความเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ครบถ้วน ในการที่สองเราจะมีศีลครบถ้วน ในการที่สามเราจะมีพระนิพพานในอารมณ์ เราจะไม่ติดร่างกายภายในคือร่างกายของเรา ไม่ติดร่างกายภายนอกคือร่างกายคนอื่น ไม่ติดทุกอย่างในโลก ว่าทุกอย่างในโลกมันจะดีแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าถ้าเราตายไปแล้วมันก็หมดไปทรัพย์สมบัติต่างๆไม่ใช่ของเรา เราไม่สามารถจะครองสมบัติต่อไปได้เราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านวันนี้ก็ทนเต็มที ในเวลาสามนาทีตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน